เริ่มจากปากทางโรงเรียนราชสีมาสองนะคะ สังเกตป้ายฮีโน่อีก อีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ถึงฮีโน่นครราชสีมา อ่า เราก็ขับมาเรื่อยๆนะคะ ตรงมาเรื่อยๆ นี่ค่ะ ซ้ายมือจะเป็นทางเข้าโรงเรียนราชสีมาสองค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เป็นโรงเรียนอุบลรัตน์แล้วนะคะ อ่า นี่ค่ะ พอผ่านทางเข้าโรงเรียนราชสีมาสองก็จะเห็นสะพานลอยคนข้ามนะคะ จะมีทางลงเลี้ยวซ้ายลงไป อ่า นี่ค่ะ จะเห็นว่าทางเข้าบ้านสวนจิตนะคะ ตรงนี้ ทางเข้าบ้านสวนจิต เข้าไปตรงป้าย นี่ค่ะ เทศบาลบ้านใหม่ นี่ค่ะ เลี้ยวซ้ายลงไปเลยนะคะ ตรงเทศบาลบ้านใหม่ ค่ะ เลี้ยวซ้ายตรงลงมาเรื่อยๆ ปากซอยนี่จะเป็น ศูนย์นิสสันนะคะ โชว์รูมนิสสันค่ะ ตรงไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวสักครู่เราจะเห็นที่อยู่ขวามือนะคะ อ่า อันนี้เราเลี้ยวขวานะคะ เข้าที่แปลงนี้ค่ะ ซึ่งถมไว้หมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ จะอยู่ใกล้ที่จอดรถของรู้สึกจะเป็นสหการประมูลนะคะ แล้วก็ที่เห็นไกลๆนั่นเป็นตึกสำนักงานของ ซี พี นะคะ สำนักงานของ ซี พี แล้วก็อันนี้ ก็จะเป็นคอนโด นะคะ อ่า เป็นคอนโด อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวไปดูด้านหน้าที่ถนนจะติดสองฝั่งนะคะ จะมีถนนด้วยกันทั้งหมดสองฝั่ง อันนี้จะเป็นถนนด้านหลัง ติดกับทางรถไฟ ที่จะไปเชื่อมกับถนนเส้นที่อยู่ใต้สะพานสีมาธานีนะคะ ถนนเส้นนี้ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายจะกลับไปทางเดิมนะคะ ถ้าเราเลี้ยวขวาเนี่ยจะไปทางสีอ่า ใต้สะพานลอยสีมาธานีนะคะ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายมาก่อนนะคะ นี่ค่ะ พอเราเลี้ยวซ้ายมาขวามือจะเป็นทางรถไฟ นี่นะคะ ขวามือเป็นทางรถไฟ ที่จะยาวสุด สุดตรงถนนที่จะเลี้ยว เส้นตรงไปนี้นะคะ เดี๋ยวจะทำไปถึงโคกวด อ่า นี่ค่ะ ที่ดินอยู่ทางซ้ายมือ นี่นะคะ ที่ดินอยู่ทางซ้ายมือ ถนนเส้นนี้ขึ้นไปก็จะเป็น โรงเรียนราชสีมา อันนี้ด้านขวา ด้านข้าง
บ้านสวนจิต
จากถนนมิตรภาพมาถึงถนนเลียบนครนะคะ มาถึงที่มาถึงที่ก็ประมาณสามร้อยเมตรนะคะ
มาถึงที่
นี่เรากำลังจะไปถนนเขาเรียกว่าถนนเลียบนคร เส้นตัดใหม่ นะคะ จากที่นี่ค่ะที่ของเรา อยู่ตรงนี้ ค่ะ